โอ้โหย โอ้โหย โอ้โห โอ้โหย
กลับมาอีกรอบแล้ว เห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหมเอา ไม่ใช่
โอ้โห นิ่งเลย
นิ่งเลย จะกระโดดแล้วนี่
ไม่โดดเขาชอบ
ดูว่าจะกระโดดไหม
ไม่โดดเขาชอบ
โอ้ไม่โดดอ่ะ ไม่โดดแต่โดดนะลูกถ้าโดดนี่หัวขมำเลยนะเจ้านะ ไม่ปล่อยหายไม่รอด นี่เป็นความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆ
ตะเอะ ว้าวว้าวว้า
เอาไม่ลงเลย
ว
เอางงเลยสิ
ว้า
งงเลยสิ
ว ไปไหนคะ ไปเที่ยวไหนมา
<laughs> สวัสดี FC ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารัก โอ้เรามีเพื่อนใหม่แล้วเพื่อนใหม่แล้วนี่ <laughs> ไป ลุย <laughs> โอ้ย จะกัดหูแล้ว นี่ทุกท่าน อย่าถามนะว่าขึ้นน้ำมาได้ยังไงครับ <laughs> เป็นไงลูก วิ่งหลายรอบ เมื่อกี้ก็วิ่งพาไปร้าน อะไรนะร้านเสริมสวย นี่ แหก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 แล้ว แหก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  ไปต่อครับ เป็นไงลูกสบายดีไหม สบายดีไหมสบายดี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ใจเย็นใจเย็น เราจะเตรียมตัวเลยครับว่าเพื่อจะขึ้นรถด้วย1 นาทีผ่านไปจะอยู่ได้นานขนาดไหนมาลุ้นกัน คุยหน่อยลูก FC หน่อย สวัสดีครับ เหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ยน่าจะเหนื่อย นะ แบบวิ่งหลายรอบอ่ะ โอ้ เป็นไง รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกครั้งแรกเป็นไงครับได้นั่งรถเป็นไงบ้างครับ โอ้สบายดีเอาถ่ายหน่อยปอย ถ่ายตัวนั้นมาหน่อยแล้วเดี๋ยวจะเอามาเสริม เอามายังพี่ปอยเอามายัง อันนี้พี่ปอยถ่ายให้มุมไกลๆ เดี๋ยว <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> เดี๋ยวจะให้พี่ปอยถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวคืน เดี๋ยวคืน พี่ปอยอยู่ไหนเนาะ พี่ปอยอยู่ไหนเนาะ พี่ปอยถ่ายให้หน่อยเนาะ อันนี้ผมต้องนั่งแบบว่านั่งพิงเพิ่นไว้ เพราะว่าถ้าไม่นั่งพิงนี่รับรองกระโดด ถ่ายแม่ ถ่ายระยะไกลมา เดี๋ยวจะไปเสริมเข้า เออ มายืนตรงกลางนี่ เร็ว <laughs> เร็ว หนูพี่ปอยจะถ่ายแล้ว เอ้ย โอ
โอ้้ย
เดี๋ยวจะกลับมา
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ เดี๋ยวกลับมา แป๊บ นี่ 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 เอา เห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหม เอา ไม่ใช่นี่
โอ้โห นิ่งเลย
นิ่งเลย จะกระโดดไหมนี่
ไม่ดู
ลองดูว่าจะกระโดดไหม
ไม่โดด ขอโทษ
เออ โอ้ ไม่โดดอ่ะ ไม่โดด อย่าโดดได้ลูก ถ้าโดดนี่หัวขมำเลยนะเจ้านะ เอาไปให้พี่ปอยถ่ายให้อีกรอบหนึ่ง FC เป็นความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ
ว้าว
เอาไม่ลงเลย เอางง งงเลยสิ งงเลยสิ
ไปไหนคะ ไปเที่ยวไหนมา
<laughs> แปลกนะ แปลกแล้ว เอ๊ะ รู้สึกว่าจะเย็น เขาชอบความเย็นอ่ะนะ เจ้าลายจะประมาณนี้ ส่งมาเด้อ เดี๋ยวจะตัดใส่ อันนั้นน่าจะนาทีหนึ่ง ไปต่อครับ ไปต่อ ตรงนี้มีน้องแมวเยอะๆ ท่านดูน้องแมว น้องแมว ตรงนี้น้องแมวประมาณ 4-5 ตัวนี่ ใช่หมดเลยครับนี่ น้องแมวเยอะมากเลย ก็จะเป็นเพื่อนกับเจ้าลายนี่แหละนะ เจ้าลายจะ ประมาณว่า วิ่งไปหา แต่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ วิ่งไปหา ตลอด บอกสวัสดีครับคุณยายหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายหน่อย นี่ น่ารักไหมครับ น่ารักไหม เดี๋ยวเรา ไปก่อนนิดนึงนะครับ ไปกันเลย นี่ <laughs> โอ้ย ชอบใจ วันหลังน่าจะเคยตัว นะ วันหลังไปอีกไหม โอ้ย ยังไม่หายเหนื่อยทุกท่าน ยังแฮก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 อยู่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ ไปหาพี่โอไหม พี่โอมาตัดผมอ่ะ ไปดูไหม พี่โอมาตัดผมที่นี่ ไปดูพี่โอเนาะ นี่ครับ ความ น่ารักของเจ้าลายแต่จะไม่รู้จะกระโดดตอนไหนนู่นพี่โอตัดผมอยู่นะเห็นไหมครับพี่โอนี่ พี่โออยู่ในร้านตัดผมนะ เห็นไหม ตัดผมอยู่ทำรออยู่ ทำรออยู่ <laughs> นี่ พาลูกเที่ยว อันนี้คือปากซอยนะทุกท่านผมไม่เคยพามาถึงขนาดนี้นะไกลขนาดนี้นะ ปากซอยก็จะมี ป้ายนะครับบอกว่าร้านถ่ายรูปนะครับเห็นไหมครับเห็นป้ายไหมครับนี่ป้าย นะถ่ายรูปนะครับเห็นไหมครับป้ายถ่ายรูป แล้วด้านหลังก็จะเป็นโรงแรม 11 ชั้นนะครับ นี่ครับ ใช้รถใช้ถนนโปรดระมัดระวังนะทุกท่านนะครับ นี่ขับช้าก็ถึงเหมือนกันขับเร็วก็ถึงเหมือนกัน นะ นี่รถพี่โอนี่รถขาวๆรถพี่โอ เห็นพี่โอไหมลูกไม่เห็น เห็นไหม ไม่เห็นพี่โอ เจ้าคือจะเหนื่อยนานแต่ลาย ลองใช้ความเร็วนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะดูตอนเขาลงนะทุกท่านนะเขาจะลงยังไง เดี๋ยวจะไปจอดตอนเขาลง อย่ากระโดดนะถ้ากระโดดเดี๋ยวโอ้ยนะ บักกี้ดื้อนี่โดนบ่อยนะเวลาโดดลงจากรถนี่นะครับ ก็จะเอาประมาณคางแหละครับไปสัมผัสกับพื้นผิวดินนะ ถึงบ้านแล้วนะ ดูว่าเขาจะลงยังไง เดี๋ยวพี่ปอยอยู่ไหมพี่ปอยถ่ายตอนลงหน่อย โอเคครับ มา แล้ว มาแล้วอาจจะลงยังไงครับตอนนี้ลงยังไงครับ หนูลงได้ไหม ลงได้ไหม เอาแล้วไม่ลงเลยเอา ไม่ยอมลงเอา งงแล้วสิ งงแล้วสิ ไม่ลงกลัวครับกลัว ลงไหม ลงไหมลูก ลงไหม ไม่ลงนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าลาย ไม่ยอมลง เอาไงอะลูก เอาไงครับ หนูทำไงอะ ทำยังไง ทำยังไงลงไหม ลงไหมครับลงไหม กระโดด กระโดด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  กระโดด กระโดดกระโดดให้พ่อลงไหม พ่อลงไหม ว้า <laughs> เก่งมากเลย สุดยอดเลยโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับจะเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปโอ้เหนื่อยครับเหนื่อยนะ นี่มานอนอยู่ตรงนี้แหละ โอเคครับสวัสดีครับ